ในบางครั้งบางที เราก็คาดหวังผลในสิ่งที่เราทำมากจนเกินไป จนเราเองลืมนึกถึงด้านลบที่อาจจะตามมาได้ทุกเมื่อ เรามักจะคิดแต่ด้านบวกก่อนเสมอ จนเป็นเหตุให้เราต้องทุกข์ ทุกข์เมื่อเราได้เจอสิ่งที่ไม่เป็นไปดังใจ แต่ใครที่คิดและทำอะไรอย่างมีสติรอบคอบ ความผิดพลาดย่อมมีน้อยกว่าเสมอ ดังคำที่ว่า คิดก่อนทำ กรรมชั่วไม่เกิด ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เป็นสัจธรรมและเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต เกิดได้ก็ตายได้ ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อย่าหลงตน อย่าลืมตัว อย่าเมามัวจนเสียจริต อย่าคิดไปหลอกลวงผู้อื่น เพียงเพราะอยากได้ของของเขา เพราะชีวิตเราเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ อย่าให้เขาว่าเกิดมาทำไมให้อายหมา ความพอดีในชีวิตอยู่ที่ไหน ความพอดีของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน เราจึงไม่ควรเอาความคิดของตนเอง หรือสิ่งที่ตนเองเป็นและมีไปวัดค่าหรือตัดสินผู้อื่น เพราะแต่ละคนมีความสุขตามความพอดีในส่วนของตนเอง ไม่ใช่สุขตามคนอื่น และไม่ใช่สุขในแบบที่ผู้อื่นมี ไม่เอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับใคร ไปตัดสินใคร คุณก็มี เขาก็มี เราก็มี ความพอดีทุกคนมีต่างกันไป ปล่อยผ่านบางสิ่งบางอย่างไปบ้าง กับสิ่งที่มากระทบใจในแต่ละวัน เพราะเราไม่อาจแบกรับทุกอย่างได้หมด แต่ยิ่งรับมาแบกไว้มาก แบกไว้นานเท่าไหร่ ยิ่งหนักใจเราเองนั่นแหละ เขากระทบเราบ้างบางที เรากระทบเขาบ้างบางครั้ง ก็มีบ้างเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติของโลกมนุษย์ ถ้าไม่หนักหนาเกินไป ผ่านได้ ใจเราก็เบาสบาย เราไม่ควรรับมาแบกไว้กับตัวเราเองมากเกินไป นานเกินไป หนักใจเราเองนี่แหละ มันคือความโดดเดี่ยวหรือคือความสุขกันแน่ โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย เป็นความสุขที่เกิดจากความรู้จักพอใจในตัวของเราเอง อยู่กับตัวของเราเองเป็นหลัก อาจดูเหมือนว่าโดดเดี่ยว แต่ในความเป็นจริงแล้วมีอะไรมากมายกว่านั้น มันคือความสุขที่รู้จักการเพียงพอ อยู่กับคำว่าพอ อยู่กับตัวเอง รู้สึกถึงความรู้สึกตัวเองให้มากกว่าความรู้สึกให้กับผู้อื่นต่างหากเล่า ถ้าใครจะตัดสินเราจากภายนอกก็ไม่ผิด แต่ถ้าเรามัวแต่เก็บคำพูดพวกเขาเหล่านั้นมาคิด ชีวิตเราก็ไม่มีทางดีขึ้นหรอก จงยอมรับและเข้าใจว่าไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ เว้นแต่ว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเอง คิดได้แบบนี้ใจเราเองก็เป็นสุขแล้ว ไม่คิดก็ไม่เหนื่อย ปล่อยวางบ้าง ใจก็สุขเอง คิดมากเหนื่อยมาก คิดน้อยเหนื่อยน้อย มีทุกอย่างแต่ทุกข์ใจ แล้วจะมีไปทำไม สู้มีบางอย่าง แต่สุขใจจะไม่ดีกว่าหรอ ความสุขนั้นถึงแม้จะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีๆ จะอยู่กับเราไปชั่วชีวิต จงอย่าคิดอิจฉาผู้อื่น จงใช้ชีวิตให้ผู้อื่นอิจฉา คนที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่ใจเย็นได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง มีความอดทนเป็นเลิศ ไม่โกรธกับอะไรง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาโกรธขึ้นมา เขาจะไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่ให้โอกาสกับเรื่องใดๆทั้งนั้น เพราะสิ่งที่อดทนมาตลอด มันสุดทนแล้วนั่นเอง จงเรียนรู้ที่จะเดินตามลำพังบ้าง เพราะหนทางชีวิตนั้นแสนยาวไกล เราพึ่งพาขาของใครไม่ได้หรอกนะ